โดนขโมยมือถือ ออกมาแชร์ประสบการณ์ที่ยอมรับว่าหมดใจและหมดอารมณ์แบบสุดๆสำหรับนักแสดงสาวจันจิ จันจิรา จันพิทักษ์ชัย หลังตั้งใจบินลัดฟ้าไปพักผ่อนสุดชิลเที่ยวงานเทศกาลดนตรีโคเชเล 2024 กับแก๊งเพื่อนๆที่แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุดจันจิก็ได้ออกมาเผยให้ฟังว่าสาเหตุที่ไม่ได้อัพรูปลงอินสตาแกรมเลย เพราะเธอถูกขโมยมือถือไปตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนอีก ทั้งยังมีบัตรประชาชนบัตรเครดิต และบัตรเดบิตที่ลืมอายัดหนึ่งใบจนโดนเอาไปรูดใช้แบบฉ่ำๆอีกด้วย โดยจันจิเล่าว่าในวันที่เกิดปัญหาสิ่งเดียวที่ทำได้คือทำใจช่างมัน ปล่อยวาง มันเกิดขึ้นกับจันจิและขับไฟล์บังคับเลย นี่คือภาพหลังจากโดนขโมยมือถือกับบัตรประชาชนเครดิตเดบิตที่ลืมอายัดหนึ่งใบ โดนเอาไปรูดฉ่ำที่งานโคเชเลหนึ่งวัน เขื่อนก็โดนเช่นกัน ตอนนั้นช็อกหมดใจหมดอารมณ์ แต่ตอนนั้นพี่นุ่นฟังเขื่อนแอมก็ support ว่าไม่เป็นไรยืมมือถือยืมเงินได้ก่อนเลยเขื่อนบอกถือว่า social detox มันก็ยังทำใจไม่ได้จน คิดได้เองแล้วว่าอย่าดันทุรัง แก้ไขสถานการณ์ตอนนี้ก่อนอายัดกด report มือถือหายติดต่อผู้จัดการติดต่อคนรอบข้างให้ทราบ และก็บอกตัวเอง ช่างมันมาไกลขนาดนี้หน่อยแล้ว ได้อะไร เราไม่มีความสุขคนที่มาด้วยใครเขาจะมีความสุข หลังจากวันนั้นก็คือภาพนี้ก็ไม่ได้ใช้มือถือ เลย social detox จริงๆ ดื่มด่ำบรรยากาศดูผู้คนสัมผัสความรู้สึกที่ได้ณปัจจุบันขนาดแต่ขอยืมดู YouTube ไว้กล่อมนอนเฉยๆ ตอนนี้กลับมาแล้ว พร้อมจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยชาร์จพลังเต็มที่พร้อมออกไปทำงานต่อแล้วค่ะ